สวัสดีครับ ร้าน ดี ทู Auto Rack นะครับ ผู้จัดจำหน่ายสินค้าแบรนด์ YAKIMA ในไทยนะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำตัวกล่อง YAKIMA บรรทุกสัมภาระบนหลังคาครับผม ครับตัวกล่องจะเป็นตัวกล่องไซส์ขนาด สี่ร้อยเจ็ดสิบ ลิตรนะครับ ความกว้าง เก้าสิบ เซนติเมตร ความยาว หนึ่งร้อยแปดสิบหก เซนติเมตร ความสูง สี่สิบสาม เซนติเมตรครับผม วัสดุเป็น เอ บี เอส นะครับ ทั้งฝาบนฝาล่างนะครับ สีจะเป็นสี Black Glossy นะครับ หรือสีดำเงาครับผม ดูภายในกล่องครับผม บิดกุญแจให้ได้ สี่สิบห้า องศาครับผม เปิดฝากล่องครับ ภายในกล่องจะมีตัว power lock นะครับ ไว้สำหรับล็อกตัวกล่องเข้ากับตัวคาน จะมีรางสไลด์อยู่บนภายในกล่องนะครับ สามารถสไลด์เข้ากับตัวคานได้นะครับ ใส่เข้าไปหมุนตัว power lock หมุนให้ดังคลิกนะครับ กล่องก็สามารถใช้งานได้ครับผม ต่อไปจะเป็นตัวสายรัดกระเป๋านะครับ สองเส้นนะครับ คู่มือ ครับ ต่อไปจะเป็นตัวบานพับบานสลับเป็นโช้คนะครับ ตัวนี้สามารถเปิดปิดได้สองฝั่งครับผม ต่อไปจะเป็นตัวล็อกฝากล่องนะครับ จะมีทั้งหมดสามจุดนะครับ ด้านหลัง ตรงกลาง ด้านหน้าครับผม ต่อไปปิดฝากล่องนะครับ ดึงฝากล่องลงให้สนิทนะครับ แล้วล็อกกุญแจนะครับ กุญแจมีให้สองดอกในหนึ่งชุดนะครับผม กล่อง สี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ มีสองสีนะครับ มีสีดำ สีขาวนะครับ กล่องใช้ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ลูกค้าสามารถใช้กับรถ เอส ยู วี รถตู้ หรือรถที่มีขนาดใหญ่นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ไลน์ Facebook หรือเบอร์โทรครับผม ขอบคุณครับ